ก็เหมือนกันนั่นแหละคนเราเนี่ยนะไปทำอะไรไม่ดีซ้ำซากเนี่ยมันเป็นมันเป็นปกติของชีวิตที่ยังโง่อยู่ยังกิเลสหนายังอวิชชาหนา ที่มันยังออกมาไม่ได้บางทีของเป็นพิษเนี่ยที่มันรสชาติที่ตัวเองชอบอ่ะนะ ของรสจัดหรือของที่ตัวเองชอบแบบกินแล้วกินอีกอยู่งั้นอ่ะป่วยแล้วป่วยอีกอยู่งั้นอ่ะ นะป่วยแล้วก็เดี๋ยวก็เข็ดชั่วคราว เดี๋ยวหายแล้วก็เดี๋ยวกินอีก <laughs> แล้วก็ป่วยแล้วก็เข็ดอีกกินอีกอยู่งั้นนะนะโอ้ยกว่าจะมีปัญญากว่าจะนะสะสมมีปัญญาชัดขึ้นชัดขึ้นจนมีกำลังในการล้างกิเลส เออไม่ทำตามใจกิเลสไม่ไปอยากได้สุขหลอก นะสุขสมใจอยากนะมันเป็นสุขหลอกมันไม่เที่ยงไม่มีจริงหรอกแป๊บเดียวก็หมดเก็บไม่ได้ไม่มีจริงแต่มันเป็นทุกข์ทุกข์ต้องเสียพลังไปอยากได้มัน อยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์เข้าไปอีกนะ อ่าแล้วก็ยิ่งได้ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปอีก ยิ่งทุกข์ก็คือมันแกล้งลดทุกข์ชั่วคราวเกิดสุขชั่วคราวแล้วมันละลายไปเลยแล้วอยากได้ใหม่แรงกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันรู้สึกว่าโหได้แบบนี้เป็นสุข ได้แบบนี้หายทุกข์ได้แบบนี้เป็นสุขมันก็อยากได้แรงกว่าเดิมอีกโอ้ทั้งเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องอื่นมันก็ทุกข์แรงกว่าเดิมอีก เพื่อที่อยากได้สุขที่มันไม่มีนี่แหละ เขาจะต้องเรียนรู้ว่าโอ้อยากได้สุขหลอก สุขสมใจที่ได้ดั่งใจเนี่ยพระเจ้าตรัสว่ามันเป็นสุขหลอกมัน มันเป็นสุขลิกะนะสุขหลอก สุขะก็คือสุขอลิกะแปลว่าลวงแปลว่าหลอกไม่เที่ยงไม่มีจริงหรอก แล้วตัวจริงมันคือทุกข์ นะเสียพลังไป อยากได้สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีอะไร นะแค่นี้ก็เป็น ทุกข์แล้ว นะก็ต้องหมดพลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะยิ่งถ้าสิ่งนั้นเป็นโทษเป็นภัยเลยโหอยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์อยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์เนี่ยโหเป็นโทษเป็นภัยเลยนะเนี่ย นะหรือตัวมันเองเป็นโทษเป็นภัยชัดๆนี่ก็ยิ่งแย่ นะหรืออยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์เนี่ยโอ้มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ยิ่งได้ก็ยิ่ง ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ ลด ลด ทุกข์ชั่วคราวได้สุขชั่วคราวอยากได้ใหม่แรงก็เดิมอีกทุกข์ก็เดิมอีกอย่างเงี้ย พอคนมีปัญญาอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆพิจารณาไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องในแต่ละเรื่องแล้วพิจารณาซ้ำๆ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 ก็จะมีปัญญาว่าเออเราไม่ต้องเสียพลังไป สร้างทุกข์หรอก ไปอยากได้สุขที่มันไม่มีแต่ผลมันก็คือมีแต่ทุกข์เนี่ย โอ้มีวิบากร้ายอย่างนี้มีแต่ทุกข์อย่างนี้ไม่เอาดีกว่า คนละหน่ายคลายก็จะไม่ต้องไปอยากได้สุขที่ไม่มีไม่อยากได้เมื่อไม่ได้ก็ไม่ทุกข์แล้ว ไม่ทุกข์ก็สุขที่สุดแล้วนะไม่ต้องไปอยากได้สุขที่ไม่มีไม่ต้องไปอยากได้ทุกข์ นะไม่ต้องเสียพลังไปอยากได้ ก็พลังก็กลับมาเป็นของตัวเองเต็มๆไม่ได้ก็ไม่ทุกข์แล้วก็ได้พลังเต็มๆแล้วเอาพลังไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ดีกว่า สิ่งไหนเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นก็ทำเข้าไปก็เป็นกุศล อย่างนี้ดีกว่าเยอะเลย ก็จะมีความสุข จะเลิกอยากได้สุขทุกข์หลอกแล้วก็มาเอาสุขแท้ไม่ทุกข์ คนเราสุขแท้ๆก็คือไม่ทุกข์นั่นแหละมาเอาสุขแท้ไม่ทุกข์ นี่เป็นสุขแท้ดีแท้ตลอดกาลชั่วก็ไม่ทำทำแต่ดี สิ่งนั้นจะเกิดจะดับถ้าเราไม่ต้องไปมีสุขทุกข์หลอก คือสุขใจที่ได้ดั่งใจทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยไม่มีสุขทุกข์หลอกมันก็ไม่มีทุกข์อะไร ไม่มีทุกข์ก็ผ่องใสที่สุดละคนไม่มีทุกข์ในสุขที่สุดแล้วเป็นวิบากดีที่สุดแล้ว เนี่ยแล้วก็ลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ด้วยจิตใจที่ผ่องใสไปเป็นลำดับอันนี้แหละเป็นประโยชน์ที่สุดเลย ฝึกไปเรื่อยๆก็จะเก่งไปเรื่อยๆทีละเรื่องทีละเรื่อง สำคัญก็ต้องมาพบสัตบุรุษหมู่มิตรดี ได้พบหมู่มิตรดีแล้วก็มาสานพลังกันพากเพียรปฏิบัติให้ถูกตรงก็จะประสบความสำเร็จได้